พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ ระยะเวลาในการถอนฟ้องคดีอาญา ระยะเวลาในการถอนฟ้องคดีอาญา มีหลักดังต่อไปนี้นะครับ ข้อ หนึ่ง คดีอาญาแผ่นดิน ต้องถอนฟ้องก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา สอง คดีความผิดต่อส่วนตัว สามารถถอนฟ้องได้ก่อนคดีถึงที่สุด สาม การถอนฟ้องในกรณีที่จำเลยยื่นคำให้การแล้ว ศาลต้องสอบถามจำเลยก่อน ถ้าจำเลยคัดค้าน ให้ศาลยกคำร้องขอถอนฟ้องเสียผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ